ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีทูเปขะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสทิงกะโลดนาเตทะวิหาระมันทะเลเทลาจะมาชานวากาจะภิกขเวสาลามิกาทานะปฏิอุปาสก,กาขามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปะ นาภูตาสุขิตาพวันตุเตชราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปะปาติกานิยานิกังธรรมะวรังปฏิจเตสพเพนะทุกขสะกะโลนตุสังขยัง ทาตุจิลังสตังธัมโมส,ส,สัทธสัทธัมมัทธา,าจะปกขาลาสังโฆตุสัมโควะอาาาะัตายะจะหิตายะจะอัมเหละะักตุสมัมธัมโมสัพเพปิธรรม,มจาริโนวุทติิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอรลยปะเวทิเตปันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนา เนสัมมาทารังปะเวชันตโตกาเลเวเทโวปวัสตุอุธิภาวะยาสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตะชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมวะนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทาทุกขับปัตตาจะนิทาทุกขาอยาปัตตา จะนิพยยาโสกับปัตตาจะนิโสกกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจะอัมเหิสัมปตังกุญยะสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยา <c oughs> ทานังทะทันตุสัทธยาสีหลังลักขันตุสัพทาภะอวนาภิรัตตาโหนตุขัดฉันตุ เทวตาคตาสัพเพพุทธาพราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนละขันพันธามิสัพพโซโหตุสัพพังสุวังขลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัโทโธสัท โสทิหสขขโหนตุ<ม>นริรันตะรังโหตุสัพพังสุมังกะรังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสถิโหนตุนิรันตะรังโหนตุสัพพังสุมังกะรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตะรังดโวยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรันาตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงจเจริญทั้งทางโลกและท,งทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหายครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3มสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมไปด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุกประการเทิน